พอเดินถอยหลัง
อีกครั้งหนึ่งที่ท่านจันทร์ ได้เดินทางไปธุระ
ไม่เดินก็ไม่ต้องมองตัวค่ะ
ธรรมะ กับนายเอกวิเวกเสียงทอง คนตาบอดใจสว่าง ปัจจุบันนี้นายเอกกลายเป็นคนเดินนำท่านจันทร์ไปแล้วอ่ะ ไม่ใช่ท่านจันทร์นะเป็นคนเดินนำนายเอก นายเอกวิเวกเสียงทองเป็นคนตาบอดแต่กำเนิด แต่สามารถ เดินเหมือนคนตาดี โดยอาศัยเพียงแค่เสียงของท่านจันทร์นะนะเป็น เอ่อเป็นเครื่องกำหนดหมาย ดังที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ไม่ต้องจับ ไม่ต้องจูง ขอบคุณมากเทพธิดาเจริญธรรม ไม่ต้องจับไม่ต้องจูงนะ เอกสามารถเดินไปบน ถนนราบเรียบได้โดยไม่มีปัญหาแต่ประการใด
เดินทางเนี่ยเป็น
อาตมามีความรู้สึกภาคภูมิใจมากที่ ได้ นำพานายเอกมาสู่การเดินแบบคนตาดี
รถ
แต่ก็นั่นแหละพอมีรถมาเนี่ยเราก็ต้องช่วย หลบรถ
หลบรถหน่อยเดี๋ยวข้าม
หลบรถหน่อย
หลบรถหน่อย
เดี๋ยวรถก็จะผ่านไปนะ
ให้เขาไปหน่อยแล้วก็ถ่ายได้
รถก็จะผ่านไปแต่ถึงอย่างไรก็ตาม
ถ่ายได้
รถแต่ละคันแต่ละคันเนี่ยพอเห็นเราดูแลคนตาบอด ไม่มีรถคันไหนที่ ขาดความปราณีปราศัยไม่มี รถทุกคันจะมีท่าทีเอื้ออาทรแม้แต่คนทั้งหลายที่เป็นคนตาดีก็จะมีท่าทีเอื้ออาทร ต่อคนตาบอด และเราผู้ดูแลคนตาบอด ทุกวันนี้เวลานายเอกเนี่ยจะออกไปไหนมักจะพูดว่าผมจะพา อะไรนะ
พาท่านจันทร์ไป
ผมจะพาท่านจันทร์ไป หลายคนก็จะหัวเราะว่าเอ๊ะใครพาใครไปอะนะใครพาใครไปอะ เอาเข้าจริงแล้วปัจจุบันนี้ไม่ต้องหัวเราะเพราะว่า นายเอกพาท่านจันทร์ไปอะไม่ใช่ท่านจันทร์พานายเอกไป
มองข้างหลังมันเรียก
นะเพราะอัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยา ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งแก่เราได้ ขอพี่น้องเราจงเกิดความรู้สึกดีๆกับการเอื้ออาทร ที่เรามีต่อคนพิการและในที่สุดคนพิการก็เอื้ออาทรดูแลเราเป็นอย่างดี ขอท่านทั้งหลาย จงเป็นเพื่อนช่วยเพื่อน สมกับชื่อมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนที่เรากำลังเดินเข้ามาอยู่ในขณะนี้ ขอท่านทั้งหลายจงเป็นเพื่อนช่วยเพื่อนให้สมกับที่เรา เป็นมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน อ่าที่ วันนี้หนุ่มเอกวิเวกเสียงทองเป็นคริสต์คาทอลิก และก็มีสามีภรรยาสองคน เป็นคริสต์โปรเตสแตนต์ ได้มีโอกาสมาร่วมเดินทางไปด้วยกันกับอาตมาซึ่งเป็นนักบวชพุทธ ขอท่านทั้งหลายจงมีความเจริญก้าวหน้าในธรรมตลอดกาลเป็นนิจเทอญ